มาลูกมากินได้ลูกหลานเด้อลูกหลานมาเลี้ยงมาเสร็จได้บาดนี้เอ้าให้โชคให้หมานแล้วเด้อเอา
มาบอกมากล่าวแล้ว นี่
เอาอันนี้หกตัวนี้เบิ่งเลขอันนั้นมัน
โอ
นี่ถ้าป้ฏิทินเพิ่นมาจังซี่นี่หกแล้วก็ที่มาสิงอๆ
โอ้มีหก
ยังไงบ่ได้เอามาซั่นเนี่ย
ไม่ร้อยใส่
ยัง
เอามาบอกมาเด้อกินอาหารหวานข้าวของหลานได้เองหลานมาจากต่างจังหวัดก็ได้จะได้มากินค่าโควิด
มาบอกมากล่าว
ใหญ่เป็นไร
เราว่าราคาโควิดเรา วันมากินเวลามาอยู่ดีกินพอมารับมาลองเอาหลานเลยคักกินแต่คักคนเดียวเลย
คือบ่ถอดออกมาก่อนพอถอด
มันมาเด้องวดนี้เอาจังๆสามตัวเลย
พออธิษฐานเพิ่นเนี่ยพอ
เอ้ยเขายกใส่หูเลย
โอ้ยมือนั่นจังหวะ มาทำความสะอาดผู้เดียวอยู่นี่แล้วตกปอกลงมาแต่พุ่นแล้ว
เอียงล่ะตก
ทูบ
ทูบ
ห่วย
เชียงไทย
โอ้ย
ไปจุดมือเลขออกได้6ได้0ได้1ว่ะ
นั่น10ถือ10ตัวนี้
เต็งๆเลยบ่ได้ซื้อ2ตัวสัตว์3ตัวโอ้ยออ้กมาอีพอเอ้ยพอเอ้ยจะเป็น
โอ ย ให้คักให้แน่แต่เอาบ่เป็น
ลูกหลานอยากได้หลายโพสันบ่ได้
เพิ่นให้10เต็มๆเลยตัวนี้
เฮ้ย
610กับ10มันตัวนี้ไหม
601คักๆว่ามัน1แต่มัน6กับ0แล้วก็1ต้องไต่อีก
ปา
เอา
ดเพิ่นให้10คักๆเลยตัวนี้อ่ะขอโชคต่อในวันที่ 16
หมดละติ
หมดแล้วเอาแล้วแต่
ขาดลง ขาดลงตัว
ครับ
ครับเด้อมาที่นี่
สาธุ
โอ้
พอเด้อกินอาหารวันข้าวลูกหลานได้มาพอยุ่งไม่เพื่อนเพิ่นมาเก่งมาเลี้ยงได้
ลูกหลาน
เรามาแต่แต่ตาก เดี๋ยวพอเด้อให้ผู้ขาดปลดปากออกก่อน
เนี่ย
ท่านคนนี้
เอาอนุญาตอุดปากก่อน
เอา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะละตะเตจันตติเทวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตรุปนะกหาเดเคหะวัตถุมหิเสเตภูมาจยันตุเทวาชละทลาวิตเมยัคขะคันธปนาคาทิทันตาสันติเกยังทันตาสาธุสาธุสาธุเทพเจ้าเราเทพาที่บุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายภูมิเทวดาเทพเทวดานาเทวดาเทวดาผู้ที่ปกตลอดตั้งแม่นางธรณีพญานาคที่น้ำที่บกจนฟ้า15แผ่นดินพอปีนพอพบลงมาเป็นสักขีพยานแต่พวกลูกพวกหลานในเรื่องมื้อนี้วันนี้มื้อนี้พวกผู้ขามาบอกว่าเราจะปูอุปราชอินแสงนางแพงหมีมีตะวีเจ้าพระมณะผาไตจะเลี้ยงสามเรื่องมาเรื่องผาไล่จะเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยเรื่องผาปอยพวกเล็กๆน้อยๆมาตุ่มมาหุ้มกันแต่พอเด้อมาตุ่มมาหุ้มกันเลยมาฟังคำบอกคำเราของหลานรับเอาอาหารหวานข้าวลูกหลานก็เด้อมื้อเดียววันนี้ขึ้นมื้อนี้มีพอยงแม่เพี้ยน เพิ่นว่าอายุวันนะสุขะพละแต่ไปนานทั้งคนทั้งสารเพิ่นเด้อสาธุ
สาธุ
มาบัดปอด
เอ้าตัวใดล่ะเนี่ยทูบขึ้นตัวใดล่ะพ่อยง
จุดละติจุดละติจุดลงไปลงจุด
จุดแล้วจุดแล้วเห็นแต่หัวแล้วดิ
เห็นตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะ
พอเด้อลูกหลานเสียงไทยมัน
น่าจะเลขหก
หกบ่
นั่นเพิ่นไป
หกกะครับแล้ว
คือปูว่า
เอา
อ้าวเด้อบัน
เลยเนาะ
ล้างมือล้างปากผู้ขา
นี่
เอาหกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ
พอเด้อ
โอ้หกตัวแรกครับแม่น
ทั้งกินทั้งบอกเลขหลานเด้อพอเด้อมื้อนี้
บอกกันแล้วเนาะว่าฉันเคยได้เฮียนไหมบ่
ทั้งกินทั้งบอกเลขพร้อม
โอ้ก็แม่นมาชุดก่อนพอเราได้610ติพอจำเราอ่ะ
โอ้ยว่า
610ตึงๆตรงๆเลย
เรื่องกินพอกินไปเพียงจะฝากได้บัด
ได้ 10 อ่ะมังวันนี้เด้อพี่น้องสิได้ตัวใด
หวานใจ
หกตัวแรกหกตัวแรก จะเฝ้าเรือนพันนะครับเด้อจะเฝ้าเรือนพันรอตัวที่สองที่สามเด้อพี่น้อง
เจ้าที่อยู่ดีไม่แห้ง
ยามพ่อปู่เอ
ไปเที่ยหลังเดี๋ยวไรก็เก่า
้ยเอามาลูกมากินได้ลูกหลานเด้อลูกหลานมาเลี้ยงมาเสร็จได้บัดนี้เอาให้โชคให้หมานแล้วเด้อเอา
มาบอกมากล่าวแล้ว
เออ
ไอ้บ่ก็ให้ลูกเคยลูกสาวไปขายตู้ก็ให้มีโชคมีลาภให้มันหมานเด้อหมดไว้โอ้
เออมัน
มันเอาไว้
เก็บเงินง่ายๆเอา
เอา
เออ
เถ่าแก่รถเถ่าแก่ตู้ตัวนี้ไหม
เออ สองอย่างเมียนครบ
มีครบอ
เออ
สอีงอย่างตัว
สองอย่าง
ถึงเลขงวดนี้อีกนี่
เออถึงเลย
อ๋อคือใบแห้งเท่าไหร่
โน
ไม่แล้ว
ไม่ไฟตัวนี้
เทียนใหม่น้ำ
เทียนใหม่
หกมาแล้วพอจำจะให้เป็นตัวใดพอจำมักตัวใดงวดนี้
รักว่าบ่ทันได้เห็นบ่
มีตัวมักบ่พิเศษบ่งวดนี้
นี่อยู่
เอาตัวใดน้อนะครับ
เอาหลอดสองเดี๋ยวพอเด้อ
แล้วแต่เนี่ยพอปูเพิ่นแล้ว
มาเป็น ยังอยู่เพิ่นว่าได้ไปจุดอีกหนึ่งได้หนึ่งไปอีกได้หนึ่ง
เออ
แต่หนึ่งไปอีกแล้วว่าปนี้
ปวดที่ผายตัวเนาะ
ว่า ทำความสะอาดเดี๋ยวเราก็เลยมันติดไปแล้วถูกอีกตัวหนึ่งหมู่บ้าน
นี่
มันจะไปจุดใหม่
นั่น
เดี๋ยวพอเด้อเอาอู้ น้ำแดงบัดนี้ครับ
หัว
เดี๋ยวไข่หา
ผู้ขา
ไข่หาละ
กินน้ำล้างมือเด้ออีเดียวนี่
บ้านเลขที่เฮาเลย
กินเป็นหลุมหลานเด้อ
ห้วยแต่ว่าหกหากับบ้านเลขที่เลยตัวนี้ ห้วยมันออกแล้วตีนี่
อ๋อ เอออิ่มแล้วกินน้ำล้างมือบัดนี้
ผู้ขาลา เอา เขาออกปอดไปปาดกัน
เอา
เดี๋ยว
เมื่อจุดตัวที่เรียก
เอาตัวนี้ติ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ได้มาตัวไหนแน่
เดี๋ยวหาละ
ไอ้กอกยา
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็พอยงบ้านเลขที่เท่าไหร่
เออ
165
165โอ้เขามาหนึ่งน้ำนี่จัดเต็มจัด
ออกยาอยู่ใส่
เออ
หนักเลยเดี๋ยวนี้
นี่หนูพันกอกยาให้ได้นี่
เฮ้ย
65ครับพี่น้อง5665นะครับบ้านเลขที่ของพอยงนี่ก็
มีบ่ มียาสูบบ่
165นะครับผมนะครับขันมีเลขหนึ่งก็มาอีกเนี่ยแสดงว่าถือสามตัวตรงเลยตัวนี้ เบิ่งลุ่นต่อได้ครับเด้อ
อายา
เอาไปแต่ซื้อเลข
ลูกหลานรับเสียได้บ่นี่ตัวนี้
เมื่อคู่
โอ้โน
เมื่อตะคู่มันเขาว่าสิขาโควิด
ขาโควิดก่อนขาโควิด
เอา
เอามาน้ำมาน้ำ
เออบ่นี่จังซี่
เฮ้ย จังซี่มันค่อยละลาย
คักแล้ว
เออพูด
เออเจะนับ
มาแล้วกี่บาทมาคัก
มาแล้วมาแล้วหกหกกับห้าบ้านเลขที่พอยงนี่
เออ
เท่าไหร่
ถ้าหนึ่งนะเต็มตีนบ้านเลขที่
หนึ่งนะเต็มเต็ม
แต่มีหนึ่งอีกกันเต็มเต็ม
มาลุ้นกันนะครับเด้อ
พอบอกออกมาที่บัดนี้
รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นครับผม เสียงโชคเด้อครับพี่น้อง ตรงยัง เลขกำลังวันติ เอาพอจำเฮาเขียนใส่ดินแล้วครับ ว่าจะไหนพอจำ เขียนใส่หยังไว้เมื่อกี้ว่าจะไหน
เอาอันนี้หกตัวนี้เบิ่งเลขอันนั้นมัน
โอ
นี่กับป้ฏิทินเพิ่นมาจังซี่นี่หกแล้วก็ที่มาสิงอๆมานี่มานี่เอามันเป็นเลขเก่ามันเป็นหกเก่ามันจะเป็นหกหาคือตัวนี้บ่
โอ้มีหก ครับ ในปฏิทินน่ะปฏิทินเงินล้านน่ะ
ปฏิทินเงินล้าน
ปะโถมีว่าปฏิทินเงินล้านนำตัวนี้
มาจังซี่บัดนี้มันสิอีกมันจะมีสองตัวนี้
สูสีเลย
โอ้ยอหย่างนี้คือเลข8บ่คือหยังนี่
เอา
แม่นเลข8บ่นี่
เออนั่นเนาะ
คือแห้ง
เออเออ
แปดเนาะ อ้าวสดติ
เดี๋ยวอีกตัวหนึง
เดี๋ยว
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงไกลแล้วไกลแล้ว ขอโศกขอพรเพิ่น เอาคักเอาแม่น
ว่าผู้ขาชื่อว่าเป็น อยากได้หลายผู้แล้วมันบ่ได้กัน น่าจะเอาสองตัวนั่นน่ะใคร
ๆเอาสองตัวก็ได้เลยแล้ว10
อีพลาดมันบอกว่าเอา0110นำปูบ่กูบ่มักกูมัก6101ใส่แต่601แล้วตัวเดียว20กู20ธรรมดา
คันว่า618เนี่ยแตกสามตัวเลยตัวนี้
เออกระดกมันเป็นครับ
มา610คันซื้อลงตะลุมนี่ก็พอได้อยู่เด้เนาะ
เอาตารางของคือเอาอีกสองตัวของตาล
โอ้ยแม่นสิเก่าอีหลีเด้อ
แม่นสิบ่6กับ9แล้วเด้อบาดทีนี้
เก่าเก่า
เก้าบ่
คือหก
คือ6นี่ครับผม656เอ้าบังคับตัวนี้665
หกห้า
โอ้ถึงแล้วเพิ่นตัดให้สองตัวพยง
655ติ
ฮะ
656
656
โอ้หกข้างหลังอีกที
ครับ คือปฏิทินงวดก่อนเลยครับเนี่ยปฏิทินงวดก่อน665 ปฏิทินงวดก่อน
อืม
แต่บ่ออก แต่ตัว5665นี่ออกยากเลย
อาคือเธอเนี่ยเบื่อเราสิว่าแหละไอ้ อาจสิเป็นเก่า
เป็นเก่า
อืมเก่า
หกกับเก่ามันตัวเดียวกัน
อืม
ตีลังกาเอากันเลย
มันจะเป็นหกเก่า
656 95เอาเป็นไปได้โอกาสเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมนะครับ
เอา
ยืนยันชัดเจนเนาะชัดเจนเลยครับ656
ชัดเจนครับ
อืมหก
ช่างประเชง ชัดเจนชัดเจนครับผมแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ6556นะครับบกบังคับนะครับบังคับเลยครับหากับ6แต่ว่าเลขหากับเลข6นี่ก็บ่แน่เด้อครับผมนะครับ โอกาสเป็นไปได้สูงนะครับผมนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
บ่แม่นติ
อ๋อ
นะครับเด้อนี่ครับยืนยันชัดเจนนะครับนะครับ656นะครับ
ไปปุ๊บมันจุดผมนะ
ไปครับผม โอ้พอเบอะมักบ่พอเบอะงวดนี้
มักเลย
เลข5665นี่
วันนี้โอ้ลูกหลานสิลาได้บัดนี้
ก่อนเอาไปพักแจกกันกินน่ะ
นะครับผมนะครับสำหรับแนวทางนะครับเด้อก็ได้แล้วนะครับ ผมสำหรับ ของปูนะครับผมนะครับก็เป็นจุดใด656นะครับก็เราไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับสำหรับแนวทางในงวดวันที่ 16 นะครับเมษายนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณการติดตามของรับชมครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเป็นโฆษณาแป๊บนึงครับผม
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
สิขาดในกระเกี่ยวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอเห็นคนรอมาได้ไงจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง